สวัสดีค่ะ พวกเราชมรม To Be Number One โรงเรียนมัธยมปุรณาวาสสำนักงานเขตทวีวัฒนา สำนักการศึกษากรุงเทพมหานคร วันนี้นะคะ พวกเราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับวัดสุวรรณารามค่ะ ซึ่งวัดสุวรรณารามนะคะ มีที่ตั้งในจังหวัดนครปฐมค่ะ เชิญทุกท่านไปรับชมและรับฟังเกี่ยวกับวัดสุวรรณารามได้เลยค่ะ
วัดสุวรรณาราม เป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกาย ตั้งอยู่ในตำบลศาลายา อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่เริ่มมีการขุดคลองมหาสวัสดิ์เชื่อมต่อคลองบางกอกน้อยกับแม่น้ำนครชัยศรี เส้นทางนี้เป็นเส้นทางเสด็จไปนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์ และได้สร้างวัดนี้เมื่อปีพุทธศักราช 2424
เป็นวัดที่สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยา เดิมชื่อวัดทอง ลักษณะเป็นลานกว้างขวาง ในสมัยกรุงธนบุรีเป็นสถานที่ซึ่งสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี มีพระราชดำรัสให้นำเชลยศึกพม่าจากค่ายบางแก้วไปประหาร ต่อมาพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่ 1 ทรงรับมาอยู่ในพระบรมราชูปถัมภ์
และสถาปนาขึ้นใหม่ ทั้งพระอารามและพระราชทานนามว่า วัดสุวรรณาราม
กราบนมัสการนะคะ หลวงพ่ออยากสอบถามหลวงพ่อค่ะ เกี่ยวกับหัวข้อวัดกับวิถีชีวิตชุมชนค่ะ
เรื่องวัดกับวิถีชีวิตชุมชนเหรอเป็นคำถามกว้างๆนะเพราะว่า
ใช่ค่ะ
จริงๆแล้ววัดกับชุมชนมันมีวิถีชีวิตที่อยู่ร่วมกันมานาน นะเพราะว่ามันก็เกื้อเหลือช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาโดยตลอดทั้งวัดและชุมชน ตั้งแต่ยุคอดีตนะยุคอดีตวัดเนี่ยก็จะเป็น วัดก็จะเป็นที่พึ่งของชุมชนในเรื่อง หลักๆก็เป็นเรื่องศาสนกิจต่างๆเรื่อง ประเพณีต่างๆที่จะเกี่ยวข้องกันแล้วก็เรื่อง วิถีชีวิตของชุมชนตั้งแต่การเกิดการแก่การเจ็บการตายอะไรมันก็จะเกี่ยวข้องกับวัด ตลอดจนถึงเรื่องการศึกษาในสมัยก่อนก็จะใช้วัดเป็นพื้นที่ในการศึกษาด้วยเป็นหลักเลยก่อนสมัยนั้นอาจจะโรงเรียนอาจจะยังไม่ค่อยมีโดยมากก็จะเรียนจากทางวัด วัดก็จะเป็นพื้นที่ ที่ทำประโยชน์กับชุมชนหลายๆเรื่องด้วยกัน
นี่ก็คือวัดสุวรรณารามนะคะ ที่เราบอกไปเมื่อต้นคลิปสำหรับใครที่อยากเชิญชวนครอบครัวมากราบไหว้พระหรือทำบุญ เราแนะนำมาที่วัดนี้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ